วันนี้มีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง เผาผลาญมากขึ้นกับการกินอาหารเช้าให้ถูกวิธี เคล็ดลับกินอาหารเช้าให้ผอม เมนูอาหารเช้าควรมีไฟเบอร์อย่างน้อย แปด กรัม อาหารเช้าในทุกๆวันควรมีไฟเบอร์เป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ ซึ่งอาหารที่มีไฟเบอร์สูงก็ได้แก่ ข้าวโอ๊ต ผักใบเขียว กล้วย มันเทศ บรอกโคลี แอปเปิลเขียว เพราะการเลือกกินอาหารที่มีไฟเบอร์อยู่จะส่งผลให้ระบบการย่อยยาวนานขึ้น ทำให้คุณรู้สึกหิวน้อยลงในมื้อต่อๆไปนั่นเองค่ะ เคล็ดลับกินอาหารเช้าให้ผอม กินอาหารเช้าให้เร็วที่สุด อาหารเช้าเราควรกินอย่างช้าที่สุด คือหลังตื่นนอน หนึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังต้องการสารอาหารและเร่งอัตราการเผาผลาญในร่างกายได้ดี เคล็ดลับกินอาหารเช้าให้ผอม กินโปรตีนให้เยอะ ในมื้อเช้า นอกจากจะต้องมีไฟเบอร์แล้ว เราต้องเพิ่มโปรตีนให้มากขึ้น และลดน้ำตาลให้น้อยลงด้วยนะคะ แนะนำให้ลองนำไข่ไก่มาเป็นส่วนประกอบในอาหารเช้าดูนะคะ เพราะไข่ไก่ไม่เพียงมีโปรตีนสูง แต่ไขมันยังน้อยอีกด้วย เคล็ดลับกินอาหารเช้าให้ผอม ปริมาณของอาหารเช้า มื้อเช้านั้นแม้จะเป็นมื้อที่ดูเหมือนว่ากินหนักแค่ไหนก็ได้ แต่ก็ไม่ควรหนักเกินไปนะคะ สาวๆ โดยปริมาณอาหารเช้าในแต่ละวันควรมีแคลอรี่รวมๆกันแล้วอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ แคลอรี่ค่ะ ซึ่งปริมาณเท่านี้ก็ถือว่ากำลังดีสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนัก เคล็ดลับกินอาหารเช้าให้ผอม กินอาหารเช้าอย่างสม่ำเสมอ การกินอาหารเช้าจะช่วยให้เราเผาผลาญพลังงานในแต่ละวันได้เพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้นการกินอาหารอย่างข้าวในตอนเช้า ยังช่วยให้เรารู้สึกอิ่ม และกินอาหารในมื้อต่อไปได้น้อยลง ทำให้ได้รับแคลอรี่ในแต่ละวันน้อยลงด้วยนะคะ แต่ควรเลือกเป็นข้าวกล้อง ข้าวไรเบอรี่ด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ เพราะจะช่วยให้เราผอมมากยิ่งขึ้น ถ้าชอบเนื้อหาของพี่เสือช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้พี่เสือบ้างนะคะ